สวัสดีจ้า พัดไปจ้า อ่า พัดไปกับทรงผมไหมพัดไปโอ้ เราบ่ได้กับทรงผม เอาออกนิดเดียวไม่มีจริงเด้อทุกคนเด้อเอาออกเยอะเลย มาจ้าวันนี้ กับบรรยากาศฝนตก ฝนคือฝนเพิ่งหยุดไปแล้วก็ตกตกหยุดหยุดนะจ๊ะ มาทาน ข้าวเย็นกับพัดไป พัดไปวันนี้ก็ได้ ลูก อ่าน่าจะเรียกเป็นลูกท้อเนาะลูกลูกท้อแล้วก็อ่ะ เขาเรียกว่า ส้มตำแต่ไม่ใช่ตำป่าเพราะไม่มีผักอันนี้เขาเรียกเรียกว่าตำตำไปทั่วตำคุโรคุเระนะทุกคนนะ นี่ อืม เทมันอย่างนี้เลยเด้อ นี่ ตำไปทั่ว เทมันเลยนี่ ตำไปทั่วกับพัดไปนะจ๊ะ มาจ้ะ ตำไปทั่วกับพัดไป <coughs> เริ่มก็ เอาเลยมา นี่จะไม่พูดนะจ๊ะวันนี้เพราะว่าเจ็บคอเด้อ น้ำลูกแพร มาจ้ะ ทานข้าวกับพัดไป มาเลย ก็มีเนื้อ มีปลาหมึกนะคะแล้วก็ มีหมูยอ มีหอย หอยแมลงภู่แล้วก็มะเขือ แล้วก็แตงกวาแค่นี้ทำง่ายๆ น่าจะตำมั่ว ตั้งใจจะทำตำทะเล แต่ไม่น่าจะทะเลมันใส่แตงด้วย แต่มันก็มี มีหอยมีหมึก มีหมูด้วย น่าจะเป็น ตำรวม <laughs> อืม อืม ครับพี่ อืม พี่ก็ มะเขือ อืม อันเนี้ย คนโบราณก็ถือเขาบอกว่าถ้าเรากัดเนี่ย ของมันจะเข้าตัว แต่ถ้าเรา ดึงออกเนี่ย มันจะไม่เป็นไร สำหรับคนที่มีของนะ แต่ว่า บ้านพันน่ะ เขาสอนให้กินแบบนี้นะทุกคนนะ อืม เราก็อดที่จะกัดไม่ได้นะ อืม หมู ตุ๋น อืม อันนี้จะเป็นตำ ทะเลรวมขอบคุณอ่า ขอบคุณสามร้อยคนที่ติดตามพัดไปนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้านี่ ฉลองสามร้อย เนื้อตุ๋น อืม ผมอ่ะ พอใส่ขนมจีนนิดเดียว เครื่องมันเยอะ อืม มันดีใส่ตาเด้อ สดเอาเลยแบบนี้นะ อืม ค่ะ ปลาหมึก ลืมเอาทิชชู่มาทุกคน อืม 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 คำโตๆ อืม จะพยายามไม่ใช้มือนะเพราะว่า ยังไม่ได้ตัดเล็บนะ เล็บยาว ว่า มันค่อนข้างที่จะเผ็ดอ่ะมันมันจะแสบ ก็อย่าว่ากันกระแดะเด้อแบบมันคนมันแพ้ก็แพ้เด้อทุกคน คนที่เขาไม่เป็นก็ไม่เป็นเนาะ แต่เราเนี่ยแพ้ เราก็ไม่อยากเสี่ยงนะทุกคน อืมเวลามันเจ็บมันทรมานคนเดียวไง อืม ขอใช้ไม้ตะเกียบเลยโอ้ น่าจะเอาทิชชู่ออกมาด้วย อืม มันติดคาง อร่อยมาก ยอด อ๋อ นี่คือปลาหมึกเห็นไหมไม่เห็นนะ อืม อืมมันมืดแล้วทุกคนดูนะ อ่ะ นะนะ มันมืด อืมอืม นะ อืม หมูยอ อืม อร่อยอร่อยนะ เห็นไหม อืม ฉ่ำเลย นี่ นะ แจ่มแจ่ม มา อืม อืมอืม กินจะเปื้อนมาก อืม เผ็ด อืม มะเขือ เดี๋ยวจะกินอันนี้ มันลูกใหญ่ อืม มา อืม อืม เรื่อง โอ้ย นี่ แตงกวา อ่ะ อันนี้ หมูตุ๋น นะ ช่ำๆ อืม ถ้าเมื่อกี้เป็นมะขามนะทุกคน นี่ ช่ำๆ อืม มะขาม อืม อืม อ่ำ กรุบกรุบกรุบ ของคาวๆกินคู่กับหอมแขก อร่อย อร่อยจริง อืมไล่หวัดได้ด้วยนะทุกคนสรรพคุณเขาดีมาก อืม เข้ากันเข้ากัน หอย หมึก อืมอร่อย คำนี้ทุกคน อย่างแจ่ม อืม ขอทดน้ำคำนึง อืมพริก อืม อร่อยมาก มา อืม พระเอกของเราครับ หมู อือหือ อิ่มแล้วจ้ะทุกคน อันนี้ต้องเอามีดปอกนะทุกคนนะ เนื้อข้างในเขาจะเป็น เอ่อ สีขาวๆแต่นี่มันยังแบบ แข็งๆอยู่ยังไม่สุก เดี๋ยว ค่อยไปกินหลังกล้อง ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ patpai นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปเร็ว